สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องหลานยายบัว Channel อีกแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้มากินผัดมาม่านำกันจ้ะ ผัดมาม่าผัดฉ่า ผัดใส่หมูยอพี่น้อง ผัดใส่หมูยอแล้วก็ อะไรล่ะ ลูกชิ้น ใส่ผักเยอะๆพี่น้องข้อยมักกินผัก ถาดใหญ่ๆไปเลยจ้ะ ถาดใหญ่ๆไปเลยจ้ะมามากินนำกันจ้ะพี่น้อง ที่บรรยากาศ ตอนค่ำๆจ้ะ กินเส้น อืม แซ่บจ้ะ รสผัดฉ่า หมูยอจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันติดตามกันนะจ๊ะพี่น้อง ใครที่เข้ามาติดตามคอมเมนต์ไว้เลยพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิกลับไปติดตามคืน ให้กำลังใจกันจ้ะพี่น้อง ช่องน้อยๆเฮา เราต้องมาช่วยกันนะจ๊ะ เราต้องมาซอยกัน เราต้อง ผลักดันกันนะพี่น้อง ซอยกันจ้ะ ช่องน้อยๆเฮาสิได้เติบโตไปพร้อมกันจ้ะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ หวังว่าต้องมาติดตามทุกคนก็ได้จ้ะพี่น้อง คือว่า ข้อยไปคอมเมนต์หยังจั่งซี้ก็ เพราะว่า ให้กำลังใจกันนะแหมพี่น้อง ช่องน้อยน้อยคือกัน ให้กำลังใจกัน เราให้กำลังใจกัน อื้อหือ ง่ายๆเมนูนี้ ให้กำลังใจกัน เชื่อว่าทุกคนในนี่ ใน YouTube เนี่ย ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ อยากเป็นนักกินนักชิมนักเที่ยวหยังทุกคนจ้ะ เราจึงต้อง เราจั่งต้องมาช่วยกันพี่น้อง เราช่วยกัน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว เราก็เป็นหมู่กันได้จ้ะ เป็นเพื่อนกัน ช่วยกันจ้ะ ผลักดันช่องช่วยกัน เพราะว่า คันเราบ่ช่วยกัน มันก็โดนเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิถึงจุดมุ่งหมาย ของเรา สู้ๆพี่น้องสู้ๆแซ่บจ้ะผู้มักก็มีผู้บ่มักก็มีอันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะพี่น้องเนาะคนชอบเราก็มีคนไม่ชอบก็มีเราก็บ่ว่ากันพี่น้องเข้ามาชมมาให้กำลังใจกันมันก็ดีดีแล้วจ้ะหมูยอเป็นหมู่เป็นพวกกันไว้จ้ะภายภาคหน้าพ้อกันสิได้ทักกันถูกถาดหนึ่งนี่พี่น้องมองอาจดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่าเยอะมากก็ใส่ผักคะน้าแบบหลายเลยอยากกินผักพี่น้องมักกินผักฟังเสียงเพลงไปด้วยโอ้ยบรรยากาศยามแลงพี่น้องที่ป่ายางค่ะแต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว <laughs> หลายคนอาจจะกำลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะยามเว็นนี่เขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการกันตอนแลงเขาก็พักผ่อนฟังเสียงเพลงไปเบาๆ <laughs> มาเด้อจ้ะคุณพ่อคุณแม่มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ผัดมาม่าจ้ะ มีขออนุญาตบ่ใส่มือนะพี่น้องเพราะมันเป็นผัดเนาะ มันมัน เขามาเป็นหมู่กันหลายๆเด้อพี่น้อง เข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆ เขามาให้กำลังใจกัน ข้อยก็สิให้กำลังใจคืนจ้ะพี่น้อง บ่ลืมจ้ะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลย ใครเข้ามาใหม่ คอมเมนต์ไว้เลย เราจะกดติดตามให้ทุกคนนะจ๊ะ ที่เขามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหมดสุผู้สุคนจ้ะ ที่เขามาเป็นหมู่กัน เป็นหมู่เป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้อง โหคำนี้ กองซ้ำภูเขา ผัดใส่ลูกชิ้น ฮอทดอก แล้วก็หมูยอแล้วก็ผักหลายๆพี่น้อง กินผักหลายๆมักมัก วันนี้ไปสับหน่อไม้มา โอ้โห ได้เยอะมาก เมนูหน้าอาจจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับหน่อไม้นะจ๊ะ ผักส้มตำก่อน ย้านพ่อแม่พี่น้องเบื่อ <laughs> คลิปใดคลิปใดคลิป <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ คลิปใดคลิปใดกินแต่ส้มตำ แค้น จัดผัดมาม่าเบาๆ อืม ยุง เผ็ดเติบเลย เอาพริกผงใส่นำพี่น้อง อืม เขามาให้กำลังใจกันจ้ะ ข้อยก็สิไปให้กำลังใจหมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ ยุงกัด แต่จะบ่เห็นเส้นมาม่าพี่น้อง มีแต่ผัก ข้อยมักกินผัก ติดตามกันไว้เป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน เป็นหมู่เป็นพวกกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันให้แพงกัน บ่ว่าเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยจ้ะ เราต้องมาร่วมมือกันจ้ะ ช่วยช่วยกัน ให้กำลังใจกันจ้ะพี่น้อง ช่องน้อยน้อยนำกันเนาะ ช่องใหญ่ใหญ่เพิ่น คนเบิ่งเพิ่นหลายแล้วล่ะ <laughs> ผัดมาม่า ติดตามกันไว้ เป็นหมู่กัน มาคอมเมนต์เล่นนำกันได้จ้ะพี่น้อง ให้กำลังใจกัน ช่องน้อยน้อยเราสิได้เติบโตไปพร้อมกัน มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ มาหน่อยพี่น้อง มันได้น้ำกลรถเพิ่นมานี่เร็ว เข้าบ้านแล้วลูกเร็วรถเหยียบตายนะ มานี่เร็ว เข้าบ้านเร็ว มาหน่อยกระเป๋าพี่น้อง มันแล่นนำก้นรถเพิ่น เอาล่ะพี่น้อง ส่งอิ่มนั่นล่ะ แซ่บอยู่พี่น้องเด้อ กินหลายแล้ว บักหลายเลยเด้อพี่น้องเนี่ย ตอนนี้อิ่ม มันกินบ่หมดว่ะ เอาละพี่น้องกินได้ซ้ำกินเนาะ ก่อนอื่นก็ กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนใหม่นะจ๊ะเนาะที่เขามาติดตามที่บ่ได้ ถึงแม้ว่าข้อยบ่ได้ติดตามคืนก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อข้อยสิได้เข้าไปเบิ่งแล้วก็สิ ติดตามคืนนะพี่น้องเนาะ ช่องใดช่องที่ว่า เข้ามาแล้วที่ว่า คือหยังเกาะอยากให้ติดตามนะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาเลยจ้ะข้อยพร้อมที่สิติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อผู้ ที่บ่มีช่องก็ได้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิได้บ่พลาดคลิป ต่อๆไป ของช่องนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ คันว่าจาใดเว้าออกไปบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะพี่น้อง อี พี นี้ ขอจบเพียงส่ำนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้ะ